สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin Server Global นะครับสำหรับคลิปนี้พูดกันต่อในเรื่องของ Rune Knight นะครับ ก็จะพูดในเรื่องของเฟือง แล้วก็ระบบ Nebula Path แล้วก็ Nexus Engine นะครับ ใครยังไม่ได้ชมคลิปแรกที่เป็นรีวิวอาชีพ Rune Knight สายดาบก็สามารถไปรับชมได้ที่ลิงก์ตัว i มุมขวาด้านบนนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่าน Line ผ่าน Facebook หรือว่าผ่านเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับสำหรับเรื่องแรกก็คือเฟืองนะครับ เฟืองของ Rune Knight สายดาบจะมีเฟืองที่น่าใช้หลายอันเหมือนกันนะครับโดยถ้าเกิดใครหาเฟืองแดงได้นี่นะครับจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับเฟืองแรกที่นำของ Rune Knight สายดาบก็คือ Divine Empowerment นะครับเป็นเฟืองที่จะช่วย buff ให้กับสกิล Aura Break ของเราเนี่ยสร้าง damage ที่ Ignore Defense เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็จะดีมากๆสำหรับการเล่น พี วี พี นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีกับการล่าบอสเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนน่าจะมีค่า Ignore Defense ที่เยอะกว่าค่า Defense ของตัวบอส เอ็ม วี พี แล้วนะครับเฟืองที่ สอง ก็คือ Core Overload นะครับแนะนำว่าให้ใช้เฟืองระดับสูงๆนะครับเนื่องจากว่ามันจะมี damage ที่แกว่งมากขึ้นนะครับโดยเฟืองระดับสูงๆเนี่ยมันจะแกว่งเพิ่มขึ้นมากกว่านะครับอย่างเช่นเฟืองแดงเนี่ยก็จะเพิ่ม damage สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่า damage ลดลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆเฟืองเลยนะครับต่อมาเป็นเฟืองเทพของ Rune Knight สายดาบเลยก็คือเฟือง Furious Attack นะครับโดยเฟืองสกิลนี้จะมีแค่เฉพาะเฟืองแดงเท่านั้นนะครับโดยเฟืองนี้นะครับเมื่อเรากดใช้งาน Berserk แล้วนะครับจะลด cooldown สิบ วิแล้วก็เพิ่มระยะเวลาการ Berserk อีก สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ตอนที่เรา Berserk อยู่นี่นะครับทุกๆ ห้า วินาทีจะเพิ่ม เอ ที เค Move Speed แล้วก็ Crit Damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเป็นเฟืองที่ควรมีอย่างมากสำหรับสายล่าบอสแล้วก็ พี วี พี นะครับแต่ว่าสายฟาร์มทั่วไปเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าปกติเราไม่ได้ Berserk ตอนที่เราฟาร์มอยู่นะครับต่อมาเป็นเฟืองที่มีเฉพาะเฟืองแดงเช่นเดียวกันก็คือ Holy Light Shield นะครับเป็นเฟืองที่จะสร้างโล่แสงขึ้นมาให้กับเราครับแล้วก็ตอนที่โล่แสงอยู่เนี่ยเราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและหากตัวละครโดน damage ที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับโล่จะสลายไปแล้วก็ทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเฟืองที่ดีทั้งการฟาร์มล่าบอสหรือว่า พี วี พี นะครับได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งถึกนะครับสำหรับ Rune Knight ดาบสาย พี วี พี ควรหาเฟืองที่ชื่อว่า Powerful Boost Module ด้วยนะครับเป็นเฟืองที่เมื่อเราใช้สกิล Charge Attack แล้วนะครับจะทำให้ศัตรูที่โดน Charge Attack เนี่ยติด stun และทำให้สกิล damage ของตัวละครของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับซึ่งโดยปกติสกิลของ Rune Knight เนี่ยสามารถ Charge Attack ได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถชาร์จสองครั้งได้โดยการใส่การ์ด Furious Propelling ที่ประดับนะครับอีกหนึ่งเฟืองที่ค่อนข้างดีสำหรับสาย พี วี พี ก็คือ Legacy of Will นะครับเป็นเฟืองที่เมื่อ Iron Will Shield หายไปแล้วนะครับจะเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Iron Will Shield คือมาจากสกิล Passive Major Tenacity นะครับที่จะได้รับโล่เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือตอนมีโล่ก็ยังถึกอยู่แล้วนะครับแต่พอโล่หายไปก็ยังถึกขึ้นไปอีกนะครับ ลำดับต่อมาเป็นเฟืองที่ชื่อว่า Omni Shift นะครับ เป็นเฟืองที่มีเฉพาะเฟืองแดงเท่านั้นนะครับ เฟืองนี้จะทำให้เมื่อเราโจมตีปกติครบ ห้า วินาทีนะครับ จะทำให้สกิล damage แรงขึ้นนะครับ และพอใช้สกิล damage ครบ ห้า วินาที จะทำให้ normal attack แรงขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเฟืองที่สอดคล้องกับ Rune Knight สายดาบที่มีการโจมตีปกติด้วย แล้วก็มี auto skill ต่างๆ จากมังกรพ่นด้วยนะครับ เฟืองนี้จะเหมาะที่สุดกับการล่าบอสแล้วก็ฟาร์มทั่วไปนะครับสำหรับ พี วี พี พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ต้องตีครบ ห้า วินาทีนะครับ ต่อมาเป็นเฟืองที่ชื่อว่า Charge Attack นะครับ เฟืองนี้จะมีแค่เฉพาะเฟืองแดงเช่นเดียวกันนะครับ เฟืองนี้จะลด speed ของเราลงนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มให้กับสกิลแล้วก็โจมตีปกติของเราเนี่ย Physical Damage แรงขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ Rune Knight สายดาบสามารถดัน speed ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าโดนเฟืองนี้ลด speed ลงเนี่ย แต่แลกกับการได้ damage เพิ่มขึ้นมาก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ อาจจะ เอ จี เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพื่อเอาค่า speed เพิ่มขึ้นให้มันเต็ม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และสุดท้ายก็คือเฟืองที่ชื่อว่า Dauntless Order นะครับ เป็นเฟืองที่จะ buff ให้กับสกิล Concentration ของเราเนี่ยมี เอ ที เค เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ลดเอฟเฟกต์จากการโดนลด Defense ของสกิล Concentration ลงนะครับ ซึ่งถ้าจะอันดับเฟืองที่ควรมีของ Rune Knight สายดาบนะครับ ผมจัดให้ Furious Attack เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Charge Attack อันดับสอง Omni Shift อันดับสาม แล้วก็ Holy Shield อันดับสี่นะครับ มาต่อกันที่ระบบ Nexus Engine ของ Rune Knight กันนะครับ โดยเมื่อเราต่อโมดูลสีเดียวกันครบ เจ็ด ชิ้นในหน้าจอนี้นะครับ จะทำให้ปลดล็อก talent ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม talent ที่เหมาะกับ Rune Knight สายดาบก็คือ talent แรกนะครับ Fire Breath เมื่อใช้สกิลมังกรพ่นไฟนะครับ จะทำให้เอฟเฟกต์การรักษาของศัตรูเนี่ยลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากสกิลเผาไหม้จากการใช้มังกรพ่นไฟเนี่ยเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับ talent นี้จะค่อนข้างเหมาะกับการเล่น พี วี พี ครับ เนื่องจากว่ามันตัด heal ได้นะครับ ต่อมา talent ที่ สอง ของ Rune Knight สายดาบก็คือ Ignition Break นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราสูญเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำให้ความเสียหายของสกิล Ignition Break เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น talent ที่ดีมากๆสำหรับ Rune Knight สาย damage เนื่องจากว่าสกิล Ignition Break เนี่ยครับจะมีความแรงที่ค่อนข้างมากและเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนที่เราแปลงร่างเป็นมังกรด้วยเนี่ย damage ของสกิล Ignition Break จะคูณ สอง ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากให้ Ignition Break แรงขึ้นไปอีกจาก talent อันนี้นะครับ ก็สามารถบอกพีทในปาร์ตี้ให้ไม่ต้อง heal ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ rune ลดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Choice of Fate Choice Mage หรือว่า rune ที่ชื่อว่า Raging Bloodlust นะครับ แต่ Raging Bloodlust จะต้องตีติด Critical ด้วยนะครับ ถึงจะลดเลือดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเซตยาปั๊ม เอช พี ตอนที่ล่าบอสนะครับ ดังนั้น Talent Ignition Break นี้นะครับจะค่อนข้างเหมาะกับการล่าบอสซะมากกว่านะครับ ถ้าไปใช้ใน พี วี พี ส่วนใหญ่เลือดเราจะเต็มอยู่แล้วนะครับ จากการที่อาชีพ Archbishop เขา heal จนเต็มนะครับ เลยอาจจะไม่ค่อยได้ผลจาก talent นี้ใน พี วี พี เท่าไหร่นักนะครับ และอีกหนึ่ง talent ของ Rune Knight สายดาบก็คือ Wind Cutter นะครับ talent นี้จะเพิ่มความเสียหายให้กับ Wind Cutter สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มให้ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ Wind Cutter ก็คือการโจมตีปกติตอนที่เราแปลงร่างเป็นมังกรนะครับ ที่เป็นการโจมตีแบบหมู่ระยะไกล แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นปิ้วๆนะครับ ซึ่ง Wind Cutter เราได้ใช้ทุกคอนเทนต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนฟาร์ม ตอนล่าบอส หรือว่าตอน พี วี พี นะครับ ดังนั้นนะครับ talent นี้สำคัญที่สุดเลยสำหรับ Rune Knight สายดาบนะครับ ทีนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเรามี talent สำหรับ Rune Knight สายดาบแค่เฉพาะ สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะใส่ตัวต่อทั้งหมด เจ็ด ชิ้นเนี่ยสามเซตก็เพียงพอแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า talent จะเปิดได้ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ แต่ว่าอีก สอง ช่องที่เหลือเนี่ยถ้าเราได้สายหอกมาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเอา General Talent เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เด่นมากขนาดนั้นนะครับ ในช่วงแรกผมก็เลยใส่ตัวต่อแต่ละสีเป็นแบบ สาม ชิ้น หนึ่ง อัน แล้วก็ หนึ่ง ชิ้น สี่ อันนะครับ รวมเป็น เจ็ด นะครับ อย่างเช่นตัวสีแดงนี้นะครับ ผมจะมี สาม ชิ้น หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชิ้นทั้งหมด สี่ อันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นของสีแดงนี้นะครับ ผมจะเน้นไปที่ Melee P Damage นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถตี monster ก็ได้หรือว่าตีคนก็ได้นะครับ ซึ่งตัวโมดูลแบบ หนึ่ง ช่องนี้นะครับ สามารถอัพขั้นได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ โดยเราสามารถหาโมดูลแบบ หนึ่ง ช่องได้จากการเปิดกล่อง จี อี จี แอล หรือว่า Time Space นะครับ ไม่สามารถใช้เพชรฟ้าซื้อได้นะครับ ในร้านค้าเพชรฟ้าจะซื้อได้แค่เฉพาะโมดูลที่เป็นแบบ สอง ช่องกับ สาม ช่องนะครับ โดยปัจจุบันโมดูลสีแดงของผมอยู่ที่ขั้น หก นะครับ ได้ Melee P Damage อันละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ทั้งหมด สี่ อันก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวโมดูล สาม ช่องของผมเนี่ยอยู่ที่ขั้น หก เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ Melee P Damage อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยนะครับ โมดูลแบบ หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง หรือ สาม ช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน tier เดียวกันเนี่ยจะได้ค่าต่างๆเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าโมดูลแบบ สาม ช่องเนี่ยจะมี status อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วย อย่างเช่นพวก skill หรือว่าคุณสมบัติอื่นๆเข้ามาอีกหนึ่งช่องนะครับ คำถามต่อมาก็คือทำไมไม่ใช้ตัวต่อโมดูลแบบสามบวกสองบวกสองล่ะ ทำไมต้องใช้แบบ สาม แล้วก็ หนึ่ง สี่ ชิ้น คำตอบก็คือโมดูลแบบ สอง ช่องนี้นะครับ จะได้คุณสมบัติแค่ช่องเดียวเหมือนกับโมดูลแบบ หนึ่ง ช่องนะครับ แต่จะมีโอกาสได้ skill เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ แต่ skill เหล่านี้นะครับผมไปอ่านมาแล้วไม่ค่อยเหมาะกับอาชีพ Rune Knight นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต้องใช้ skill movement ต่างๆนะครับ ซึ่ง Rune Knight เนี่ยไม่มี skill movement เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือตัวต่อแบบ สอง ช่องกับ หนึ่ง ช่องเนี่ยได้ค่า Melee P Damage ที่เท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยใส่ตัวต่อ หนึ่ง ช่องแบบ สอง ชิ้น จะได้ค่า Melee P Damage ที่มากกว่าตัวต่อแบบ สอง ช่องนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราใส่โมดูลแบบ สาม แล้วก็ หนึ่ง สี่ ชิ้นไปแล้วเนี่ย ก็จะครบ เจ็ด แล้วก็ปลดล็อก talent ด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวโมดูลเนี่ยจะครบทั้งหมด ห้า ชิ้นแล้วด้วยนะครับ จะไม่สามารถใส่สีแดงไปเพิ่มได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยากได้ talent เพิ่มเติมในช่องด้านล่างอีกนะครับ ก็ต้องไปใส่โมดูลที่เป็นสีอื่นแทนอย่างเช่นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะครับ อย่างผมใส่สีเหลืองไปเนื่องจากว่าผมต้องการค่า พี วี พี Damage Reduction นะครับ ซึ่งก็จะใส่ตัวโมดูลแบบสีแดงเลยก็คือตัวต่อแบบ สาม แล้วก็ตัว หนึ่ง สี่ ชิ้นนะครับ เพื่อเอาค่า พี วี พี Damage Reduction ให้มากที่สุดนะครับ โดยสาเหตุที่ผมเลือกค่า พี วี พี Reduct เนื่องจากว่าโมดูลแต่ละอันจะมีโอกาสได้ค่า P Defense M Defense หรือว่าลด damage จากการโจมตีระยะใกล้หรือระยะไกลนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีที่เป็นแบบเฉพาะทางนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นักนะครับ เราเลือกที่จะเอา พี วี พี Damage Reduct ดีกว่า เนื่องจากว่ามันสามารถป้องกันได้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหนก็ตามนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากอาชีพไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดค่า พี วี พี Damage Reduction ของเรามากกว่าศัตรูเนี่ย ก็จะลด damage ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากลด damage จาก monster หรือว่าการเล่นล่าบอสต่างๆเนี่ย ก็สามารถทำอีก preset หนึ่งแล้วก็ทำเป็น พี วี อี Damage Reduction ก็ได้นะครับ เพราะว่า พี วี อี ก็คือลดได้หมดไม่ว่าจะเป็น monster ทั่วไปหรือว่า monster บอสนะครับ และสุดท้ายก็คือตัวโมดูลสีเขียวนะครับที่ผมคิดว่าจะใช้ก็คือโมดูลที่มีคุณสมบัติ Max PVP Ward นะครับ PVP Ward ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆโล่ครับก็คือจะดูดซับ damage จากการโจมตีที่เป็น player ด้วยกันนะครับซึ่งเราเป็น Rune Knight จะได้มีความถึกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งพอเปิดช่องได้นะครับก็จะใส่ให้ครบทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่เหมือนเดิมคือสามบวกหนึ่ง สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเน้นค่า Max PVP Ward ทุกชิ้นนะครับ แต่เกิดเอาไว้ตี monster ก็เน้นค่า Max HP เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ และนี่เป็นการแนะนำระบบ Nexus Engine ของตัว Rune Knight สายดาบนะครับ ต่อมามาดูระบบ Nebula Path กันนะครับว่า Rune Knight สายดาบควรอัพอะไรบ้างนะครับ จริงๆระบบนี้ต้องอัพทุกอย่างแหละครับแต่ว่าจะไกด์คร่าวๆให้กับคนที่ยังมี point ไม่ได้เยอะมากนะครับ สำหรับ Halo แรกนะครับเราต้องอัพไปที่ ยี่สิบ point ก่อนครับถึงจะปลดล็อก Halo ที่สองนะครับ โดย ยี่สิบ point แรกผมจะอัพ Steel Body ไว้ที่ Level ห้าครับเพื่อลด damage จากผู้เล่นใน PVP นะครับ แล้วก็อัพ Dago ที่ Level ห้าครับเพื่อเอาค่า Attack แล้วก็ M Attack ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจะได้ผลทั้งสกิล damage กายภาพแรงขึ้นแล้วก็ damage จาก rune Aura Enchantment แรงขึ้นนะครับ จากนั้นก็อัพ Phoenix ไว้ที่ Level สองนะครับเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิลสีเหลืองใน Halo ที่สองนะครับ แล้วก็อัพ Eureka ที่ Level สามนะครับเพื่อสร้าง damage เพิ่มเติมแก่ผู้เล่นที่ใส่ Leather Armor นะครับ ซึ่งคือพวกอาชีพสาย Assassin Rogue แล้วก็ Monk นะครับ จากนั้นก็อัพสกิลถ้ำที่ Level สามนะครับเพื่อเพิ่มค่า Max PVP Ward นะครับ แล้วก็อัพ Crater ที่เป็นรูป potion ที่ Level สองนะครับเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Hydrus ใน Halo ที่สองนะครับ ต่อมาเป็นแนวทางการอัพในวงที่สองนะครับโดยผมจะอัพ Lupus ที่เลเวลห้านะครับเพื่อเอาไว้เล่น PVP นะครับซึ่งก็จะได้ทั้งเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage จากผู้เล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เน้น PVP นะครับก็ให้มาอัพสกิล Hercules ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อใช้สกิลกายภาพจะมีโอกาสสร้าง damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ Fornax ที่เลเวลห้านะครับเพื่อไว้เพิ่ม damage ให้กับสกิลที่เป็นธาตุต่างๆนะครับซึ่งตัว Rune Knight มีสกิลมังกรธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังกรพ่นไฟพ่นน้ำพ่นลมหรือว่าสกิล Ignition Break ที่เป็นธาตุไฟนะครับ ถ้าในส่วนนี้ก็จะได้ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าพอยังเหลืออยู่ก็ให้ไปลง Cygnus นะครับเพื่อลด damage ที่เป็นธาตุต่างๆนะครับเพราะว่าตัว Rune Knight ค่อนข้างจะแพ้ทาง Warlock ที่มีการโจมตีเป็นธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็ใครเน้น PVP ก็มาอัพในส่วนของ Equulus นะครับเพื่อลด damage จากการโจมตีทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็น High Class หรือว่าคลาสสามนะครับ แล้วก็มาอัพโล่เขียวอันนี้ครับเพื่อฟื้นฟู PVP Ward นะครับใครที่ point เริ่มไม่ค่อยพออัพทิ้งไว้หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาอัพโล่อีกหนึ่งอันที่ชื่อว่า Lepus นะครับอันนี้ทำให้ตอนที่ตัวละครของเราเนี่ยมีค่า PVP Ward ยังไม่เป็นศูนย์นะครับจะเพิ่ม P Damage แล้วก็ M Damage Reduction เพิ่มขึ้นนะครับแนะนำว่าอัพให้ได้เวลห้าเลยนะครับแต่เกิดใครยังพอไม่พออัพทิ้งไว้หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาอัพ Hydrus ที่เลเวลห้านะครับเพื่อไว้สร้างความเสียหายแล้วก็มีโอกาสตัด heal ศัตรูนะครับใครพอไม่พอก็อัพทิ้งไว้หนึ่งก่อนนะครับ โดยใน Halo ที่สองนะครับเราจะต้องอัพทั้งหมด สามสิบ point ก่อนถึงจะปลด Halo ที่สามนะครับ หากใครยังมี point เหลืออยู่ก็มาอัพกันต่อเลยนะครับ ที่น่าอัพก็คือ Vulpecula นะครับที่เอาไว้เพิ่มค่า P Defense นะครับ แล้วก็ Air Pass ที่เพิ่มค่า M Defense นะครับ ซึ่งมันจะดีมากเพราะว่ามันเพิ่ม P Defense แล้วก็ M Defense เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าอยากเน้น damage ก็มาอัพ Perseus ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า P Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับใครพอไม่พอก็ข้ามการอัพสายเวทไปก่อนนะครับ แล้วก็มาอัพ Monoceros ก่อนนะครับ เนื่องจาก Rune Knight ดาบสามารถสร้าง damage เป็นธาตุต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นมังกรพ่นลมพ่นน้ำพ่นไฟ หรือว่า Ignition Break ที่เป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งพอเราสร้าง damage ธาตุต่างๆนะครับ จะมีโอกาสสร้าง damage แบบไร้ธาตุเพิ่มเติมนะครับ โดยที่เลเวลห้าจะได้ damage เพิ่มเติม หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหากใครจะเน้น พี วี พี นะครับก็มาอัพดวงดาวสีเหลืองอีกหนึ่งอันนะครับ เนื่องจากอันนี้จะรับ damage ที่เป็นธาตุลม ดิน น้ำ ไฟ Ghost แล้วก็พิษเบาลงนะครับ ควรอัพอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่า Rune Knight เนี่ยค่อนข้างแพ้ทาง Warlock นะครับ สำหรับสาย พี วี พี ก็มาอัพต่อกันที่ Ursa Major นะครับ เพื่อไว้สร้าง damage แก่เป้าหมายที่เป็น Leather Armor เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือพวกสาย Assassin Rogue แล้วก็ Monk นะครับ แล้วก็มาอัพ Ursa Minor ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือมาอัพโล่สีเขียวอันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่า Max พี วี พี Ward เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็อัพ Canis Minor นะครับ เพื่อไว้เพิ่มความถึกตอนที่ค่า พี วี พี Ward ของเราเป็นศูนย์แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ในฮาโลที่สองจะมีสกิลเลปัสที่เอาไว้เพิ่มความถึกตอนที่ค่า พี วี พี Ward ยังไม่เป็นศูนย์นะครับ แต่สกิลนี้ต้องเป็นศูนย์แล้วนะครับ สกิลที่สำคัญในฮาโลที่สามก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนฮาโลที่สี่ผมก็ยังอัพไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดจะเน้น พี วี พี ก็อัพในส่วนของสีม่วงอันนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อเอาไว้สร้างความเสียหายแก่ผู้เล่นได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดจะเน้นทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับ ก็ให้มาอัพสกิลโทรัสก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม เอช พี ของเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็อัพ Gemini เพื่อไว้สร้าง damage ธาตุต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ Rune Knight ก็ยังน่าอัพเหมือนเดิมเพราะว่าสกิล Rune Knight เป็นธาตุต่างๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเน้น พี วี พี แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการลด damage ของแต่ละสายนะครับ อย่างเช่น ลด damage จากสายอาชีพ Swordsman ลด damage จากสายอาชีพ Mage ลด damage จาก Thief ลด damage จาก Arco ลด damage จาก Archer ลด damage จากพ่อค้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Rune Knight ผมแนะนำว่าอัพแค่อันเดียวก่อนก็คือลด damage จาก Warlock พวก Mage ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะแพ้ทางสายอาชีพนี้ค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่ายังไม่ควรอัพตั้งแต่แรกเนื่องจากว่าถ้าเกิดจะอัพจริงๆเนี่ยเราควรมาอัพที่เป็นรูป potion ก่อนนะครับ เพราะว่ามันทำให้เมื่อเราเติมเลือดแล้วเนี่ยมันจะช่วยฟื้นฟูค่า พี วี พี Ward ด้วยนะครับ หรือว่ามาอัพตัวโล่สีเขียวอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเรารับ damage แบบครั้งเดียวที่มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max พี วี พี Ward เนี่ยจะทำให้ได้รับความเสียหายลดลงด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางการอัพ Nebula Path ของอาชีพ Rune Knight สายดาบนะครับ สรุปก็คือถ้าเกิดเป็นสาย พี วี อี เนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สาย พี วี พี เนี่ยก็คืออัพทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ Aether Sign หรือโทเทมของ Rune Knight สายดาบนะครับ เมื่ออัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ทั้งค่า P Attack แล้วก็ skill damage ที่เป็นธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะช่วยเสริมให้กับสกิลมังกรพ่นต่างๆ แล้วก็สกิล Ignition Blade ของเราแรงขึ้นนะครับ โดยเมื่อเราอัพไปที่เลเวลยี่สิบ นะครับ จะได้คุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือเมื่อทำการโจมตีปกติหรือว่าใช้ Wind Cutter นะครับ จะมี auto มังกรพ่นไฟต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกรพ่นไฟพ่นน้ำหรือว่าพ่นลมนะครับ ส่วนสกิล Ignition Blade เนี่ยจะมี auto skill จากการใช้ดาบมือเดียว Elemental Sword อยู่แล้วนะครับ อี พี ที่ใช้อัพจนถึงเลเวลยี่สิบ นะครับ จะใช้ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับ ต่อมาที่เลเวลสี่สิบ นะครับ ทุก stack ของ Might of Dragon นะครับ จะทำให้ Speed เพิ่มขึ้น แล้วก็ skill damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง damage จาก Normal Attack แล้วก็ Wind Cutter ด้วยนะครับ Might of Dragon ก็คือ stack ที่อยู่ตรงหน้าจอนะครับ ที่เป็นรูปมังกรนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งเก็บเยอะก็จะเพิ่ม Speed แล้วก็เพิ่ม skill damage แรงขึ้นนะครับ อัพจนถึงเลเวลสี่สิบ จะใช้ อี พี ประมาณ สี่ล้านห้าแสน นะครับ และเลเวลสุดท้ายใน patch นี้ก็คือเลเวลหกสิบ นะครับ เพราะว่าเลเวลแปดสิบ กับ หนึ่งร้อย ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ที่เลเวลหกสิบ จะทำให้เมื่อเราแปลงร่างเป็นมังกรนะครับ จะสร้าง damage จากสกิลต่างๆเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นยิ่งแปลงร่างบ่อยๆได้ยิ่งดีครับ เพราะว่า skill damage จะแรงขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งกว่าจะอัพจนถึงเลเวลหกสิบ นะครับ จะใช้ อี พี ประมาณ สิบล้านสี่หมื่น นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าปลดล็อกแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะใช้งานได้ทุก เจ็ด วันนะครับ ต้องมีการต่ออายุด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องของเฟือง Nexus Engine แล้วก็ Nebula Path ทั้งหมดของอาชีพ Rune Knight สายดาบนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ